เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalakaiCatGame นะครับวันนี้ท่านก็อยู่กับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากแล้วนะครับรายการนี้เราจะมาทดลองเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวในเกม Universe Sandbox กันนะครับสำหรับใครที่มีอะไรที่อยากให้ผมทำเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์แฮชแท็กมันมากด้วยนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่แฮชแท็กมันมากๆเนี่ยผมจะอ่านข้ามไปเลยนะครับเรามาดูดีกว่าว่าความบ้าที่ได้รับเลือกกันในสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นของใครนะครับความบ้าที่ได้รับเลือกในสัปดาห์นี้นะครับจากคุณเสกสรรเอกพัฒน์นะครับบอกว่าอยากให้โลกไปอยู่ในหลุมดำครับแฮชแท็กมันบ้ามากแฮชแท็กอยากออกคลิปแฮชแท็ก FC มานานแล้วนะครับได้เลยครับเดี๋ยวนี้เราจะโลกของเรานะครับไปอยู่ในหลุมดำนะครับแล้วก็ไปที่ new กันก่อนนะครับเริ่มใหม่ จากนั้นนะครับเราจะหาหลุมดำที่ ไม่ได้มีขนาดที่ เล็กมากหรือใหญ่มากสักเท่าไหร่นะครับเราต้องเอาโลกของเรามาเทียบก่อน อันนี้คือโลกของเรานะครับผมหาหลุมดำสักหลุมหนึ่งก่อนที่เราจะเอาโลกเข้าไปอยู่ในนั้นได้นะครับ หลุมดำเนี่ยก็รู้ด้วยว่ามันเป็นหลุมที่มีแรงดึงดูดมหาศาลมากเล็กไป เล็กไป ใหญ่ไป เราเอาเล็กประมาณนี้แล้วกัน น่าจะพอที่จะเอาโลกเข้าไปอยู่ได้นะครับเราก็เอา โลกของเรานะครับย้ายเข้าไปอยู่ในหลุมดำมันอยู่ในหลุมดำหรือยังวะพอโลกไปอยู่ในหลุมดำเนี่ยความหักเหของแสงเนี่ยมาทำให้โลกดูใหญ่ขึ้นนะครับดูดิ โลกแบบ มันอยู่ข้างในแล้วนะมันอยู่ข้างในแล้วแน่ๆ แต่ว่า มันด้วยการเบี่ยงเบนของแสงทำให้ความบิดเบี้ยวของโลกที่อยู่ในหลุมดำเนี่ยดูแปลกไปฮะ และนี่คือโลกที่อยู่ในหลุมดำนะครับมาดูกันว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแน่นอนนะผลลัพธ์ของมันคือมันโดนดูดแน่นอนแต่เพื่อมันจะมีอะไรแปลกๆที่น่าสนใจนะครับกดเพ หายไปอย่างง่ายดาย หายไปแบบว่าไร้ร่องรอยนะครับเพราะว่านี่คือหลุมดำที่มีแรงดึงดูดมหาศาลมากๆการที่เราจะเอาโลกนะครับ เข้าไปเนี่ยนะครับ มันหายไปอย่างแน่นอนแน่นอนเลย อันนี้คือโลกที่อยู่ในหลุมดำนะครับดูทั้งสามหาย หายหายหายใส่เข้าไปคือ หายหายหมดต่อให้ผมนะครับเอา ดวงอาทิตย์นะครับที่มีขนาดใหญ่กว่าโลกเป็นร้อยเท่าเนี่ยใส่เข้าไปหายอยู่ดีหาย หาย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  ดู หายต่อให้เป็นดวงอาทิตย์ ก็หายอ่ะผมดูนะใส่ไว้ห่างๆนะครับก็ ยังต้องโคจรรอบหลุมดำอ่ะแม้แต่ดวงอาทิตย์ก็ยังโดนดูดนะครับจะเอาอะไรกับโลกที่อยู่ในหลุมดำ ซึ่ง ยังไงนะครับก็โดนดูดนะครับและนี่นะมันคือผลลัพธ์นะครับถ้าเกิดเราเอาโลกของเรานะครับไปอยู่ในหลุมดำมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แหละครับก็คือโลกโดนหลุมดำดูดอย่างรวดเร็วนะครับเป็นไปไม่ได้ที่โลกจะอยู่ในใจกลางหลุมดำได้โดยที่ไม่เป็นอะไรเลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าจะเสริมสร้างจินตนาการนะครับแล้วก็เข้าใจความยิ่งใหญ่ของหลุมดำกันได้ มากขึ้นนะครับใครที่ชื่นชอบรายการนี้สนับสนุนได้เพียงแค่กดไลค์เท่านั้นนะครับและถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์ที่จะมีให้ดูในทุกๆสัปดาห์เนี่ยก็สามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันไว้ได้เลยนะครับเมื่อผมลงคลิปมันจะไปแจ้งเตือนในหน้าจอท่านผู้ชมเลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับรายการ Universe Sandbox มันมากๆอยากให้ผมทำอะไรอย่าลืมขอกันมาวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับบ๊ายบาย